ทุกคนคัน UL คันใหม่ของ Ryoko ชื่อน้องพิกซี่น่ารักมาก เดี๋ยวจะให้ดูแอบเห็นมาแล้วแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าสวยมาก คันนี้แบบว้าวมากน้ำตาจะไหล จริงๆอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นซองที่เขาให้มานะคะ ซองอย่างดี ซองอย่างดีมีแปะ อันนี้ ทุกคนดูดิมันมีความแบบวิงวิงอ่ะ แล้วมันไม่ได้วิงวิงแค่แค่ตรงนี้นะ มันวิงวิงทั้งคันเลย เดี๋ยวเราออกแดดให้ดู ได้ปะ นี่ ดูดิ เห็นปะ มันเป็นวิงวิงอย่างนี้ทุกคน แล้วทั้งคันเลยสวยมากที่สำคัญก็คือเป็นไกด์ฟูจิด้วยอะทุกคน ราคาแค่พันต้นๆเองอะได้ไกด์ฟูจิแล้ว UL อันนี้เป็น weight สองขีดหกนะคะทุกคน เอาไปเล่นงานแบบ งานปลาเล็กๆ งานตกหมึก งานแบบกระพงอะไรเงี้ย เนี่ยดูดิ ดู action คันดิ โห โคตรดีอะทุกคน อันนี้จะยาวหกฟุตหกนะคะทุกคน เนี่ย สวยมาก อันเนี้ยต้องโดนจริงๆ สวยมากอันนี้ให้ดู action คันอีกทีหนึ่งนี่ นี่พิกซี่ ถ้าสนใจไปกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะทุกคน รีบนะสวยมากอันเนี้ย